โอเคนะครับผมก็วันนี้ฮะก็อยู่กับผม Johnny Channel TV กันอีกแล้วเช่นเคยนะครับผมนะวันนี้สำหรับใครที่ไม่มีตัวเลือกอื่นนะครับผมนะ เห็นกันในคลิปที่แล้วนะครับผมนะ นะตอนนี้เปิดแอปแล้วนะครับผมตอนนี้ผมได้เข้าแอปแล้วนะครับผมนะ นี่ฮะตัวเลือกอื่นๆก็คือ ตรงนี้นั่นเองฮะเข้าไปที่กระเป๋าสตางค์เนาะบางคนเนี่ยจะมีแค่ Google Wallet นั่นเอง ซึ่งมีแค่นี้ไม่มีตัวเลือกอื่นแล้วนะฮะแต่ทำไมของผมมีเยอะแยะมากมายอย่างนี้อ่า สำหรับใครที่ไม่ขึ้นในแอปอย่างนี้ฮะดูคลิปนี้ครับผมมีคำตอบฮะก่อนอื่นนะฮะ ให้ท่านผู้ชมนะครับผมเปิดไปที่ Google Chrome นะครับผมนี่แหละ นี่ฮะเข้าไปที่ Chrome เลยนะ แล้วพิมพ์ค้นหาไปว่า Bigo นะฮะ Live นะครับผมนะ พิมพ์ค้นหาไปเลยนะครับผมแล้วก็เข้าไปที่ bigo live dot tv นะครับผม จากนั้นนะครับผมนะ ให้ท่านผู้ชมฮะคลิกตรงจุดสามจุดเนาะแล้วก็เลือก เว็บไซต์ เวอร์ชันเดสก์ท็อปนั่นเอง นะฮะ แล้วก็ให้ทำการล็อกอินครับผมนะ ท่านผู้ชมล็อกอินผ่านอะไรก็ ล็อกอินได้เลยเนาะ
A few moments later.
โอเคทุกคนนะฮะตอนนี้ผมก็ขอมาในคอมแล้วกันนะเพราะว่าในมือถือผมไม่สะดวกนั่นเอง ก็ทุกคนก็สามารถทำตามในมือถือได้นั่นเองเนาะก็ทำการเข้าเว็บไซต์อ่า bigo live dot tv นั่นเองนะครับผมนะ แล้วก็นั่นแหละเนี่ย bigo live dot tv นั่นเองนี่ นะครับผม นะฮะแล้วก็ เราทำการไปที่อ่านี่ฮะ กดไปตรงนี้เนาะแล้วก็ไปที่ ตรงนี้เลยปุ่มนั้นเลยเนาะ นี่ฮะเราก็จะมีการเติมเงินแบบนี้นั่นเองเนาะ นี่ฮะการเติมเงินแบบนี้นั่นเองเราก็ไปคลิกที่ True Money Wallet แน่ True Money นั่นเองนะแล้วก็กด next นั่นเอง โอเคครับผมนะผมก็จะ ทำการอ่ากรอกข้อมูลไปนะครับผมแล้วกรอก อ่ารหัสบัตร True Money นะฮะของทุกคนเลยนะ ที่ อ่าท่านผู้ชมได้ซื้อมานั่นเองฮะก็กรอกข้อมูลลงไปเลยเนาะผมขอกรอกแป๊บนึงนะครับผม โอเคครับผมกรอกได้ทำการกรอกรหัสบัตรเงินสดทรูมันนี่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำการกดตรงนี้เลยนะผมเขียวเหมือนเดิมเลย นะครับผมนะ นี่ฮะก็จะขึ้นว่าทำการเติมเงินเสร็จเรียบร้อยนะครับ ถามว่ามันต่างจากการเติมในโทรศัพท์ไหมนะฮะต่างแน่นอนนะครับผมต่างโดยสิ้นเชิงเลย นะครับผมเพราะว่าการเติมใน ในเว็บเนี่ยการเติมบนคอมเนี่ยก็ จะได้แค่ห้าสิบบาทนะฮะจากคลิปที่แล้วผมเติมได้เท่าไหร่หกสิบประมาณหกสิบกว่าบาทเนาะ ก็นั่นแหละนะฮะก็ นี่แหละก็ ก็เติมถ้าใครอยากเติมแบบ บาทนะฮะผ่านบัตรทรูมันนี่ก็ สามารถทำวิธีนี้ได้นะครับผมนะก็ทำการเข้าไปที่ Google Chrome นะฮะตามที่ผมบอกเลยนะครับ ก็ล็อกอินตามนี้แหละแล้วเราก็สามารถเติมเงินผ่าน บัตรทรูมันนี่ได้แล้วนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมนะหวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะครับผมนะ ถ้าหากติดขัดสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปตอบนะครับผมนะ ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้ฮะก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์ กด subscribe นะฮะและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนั่นเอง นะครับก็สำหรับคลิปนี้ฮะผมขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม